ถอนหญ้านะครับกำจัดวัชพืช
นี่อันนี้มันจักกกกี่เตอดึงถิ่มมาแล้ว
ต้นอะไร สมุนไพรหรือเปล่าเนี่ย
จัก
ต้นอะไร
จักมันมาจากไหน
ต้นอะไรเนี่ย ฮะ
มันงำกับ
ใคร
มันงำเหรอ
ไม่เป็นไร
อะไรคืองำยังไง
ที่หญ้าเกิดเพราะว่าดินมันดีถ้าเกิดว่าดินไม่ดีหญ้าจะไม่เกิด
แบบ
ใช่แล้ว
อันนี้อันที่แม่เราลงในกระถางน้อยๆเขาหอนเขาว่าดินมันสิบ่พอกันหมดได้หาเขาย้านมันแย่งหัวอาหารกันนะ
หัวอาหาร
<laughs> สารอาหารกัน
มันกินนั่นมันกินปลาคือปลาเนี่ย
เอ้ยมันเป็นคือป่า
ไหนหมดหรือยังหญ้า
โอ้ย ฉีกออกมาแล้วก็เบิ่งติเลย
นี่ไงอันนี้ก็มา
มันก็ฉีกออกมา
นี่ไง
ระวังหมดแน่หมดหลายขนาด ก็กันนี้มันเคยมีหนอนอะไร เขาฮ้องว่าสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์
ถ้ามันมีหนอนเหรอ
สมบูรณ์ปากไฟ
มันกำลังแตกใหม่ได้นี่เบิ่งกันตัวที่มันเหี่ยวหักทิ้ง
ต้นอะไรเนี่ย
จักบ่จักลืมชื่อมัน อันที่เขาไปซื้อกันนี่เด้ ของเขามันออกแต่งยอดใหม่เรื่อยๆแล้วของเพิ่นนั่นหากะแต่งยอด แต่นี่จะมาเบิ่งน้ำเฮาเฮาชวนมาเบิ่งแต่เดี๋ยวก็บ่มาเบิ่ง
ไม่
ของใหญ่ หอมแต่ดอกอันนี้แหละ
อ๋ออันนี้มันเป็น
ดอกดาวเรือง
ผักอะไรเนี่ย
เอาจักแล้ว
ล็อกเหรอ
ลกทิมรถนะมันหก เอาแต่กะเพราหั่นละไว้
ใช่ว่าเขาปรุงกินนี่ก็ได้การอยู่แล้ว เพิ่น
บ้าดินอันนี้มันมาน้ำมันมาน้ำโกกันก็มีเด้
เออ แล้วดินนี่ไปเลยจ้ะ
อยู่ซุ่มพุ่น เด้อันที่เพิ่นนั่นดอกกุหลาบหั่นจำบ่แม่น
เขา อ่ะ
ดอกอาหารพูนพูนพูนโตพูนที่เอามากันนะจอกถึงจังว่าแม่นอันดินเฮาหั่น
ดินเขา
กับซุ่มนี่
นี่เหรอ
เออ
กับสุนี้
เออ
เอา
แล้วกับปนกันมีปนกันนั่นแหละปนกัน มันก็ปนกันหมดแหละว่าพื้นกันเลย ที่เพิ่นผสมให้มันปนกันหมด หลายขนาดจนแบบอาหารเนาะซุ่มๆซ่าๆเนาะ
อืม ลกชิมไหม
เป็นอาหารแบบ
ลกชิมไหม
เป็นโรคหูโรคตาเนาะหนู
เออมีแต่แนวมาอยู่บ่บัดนี้
โอ้ยก็ดีบ่เฮ็ดตันแมว
นี่เด้ หญ้านี่
มันมานำมัน
มานะ
ฮะ
มาบ่ได้พากันก็มาสองตัวมาฮอดเนี่ย
อ๋อมันขึ้นมาทางนี้ฮะ อ๋อไปต้องเอาตัวซุ่มใหญ่นี่ไปตันไว้
นะครับ
อ๋อ สมพ่อแม่แล้วจังหวะเนาะ
อ่ะ สูงใหญ่
เราต้องเอาตูนซุ่มที่มันสูงๆไปตันแทน เอาซุ่มย้ายก่อนสิ เอาซุ่มนี้มา เอาซุ่มพักซุ่มหา
จัดวัชพืชนี่
เอาซุ่มสูงๆไป
เอาปุ๋ยมาใส่แล้วเพื่อนนี่ดินมันเริ่มเสื่อมแล้วเนี่ยจ้ะ
ตันไว้ อ๋อปุ๋ยตัวละ
เอา นี่ดินมันเริ่มเสื่อมแล้ว ต้องเอา
บ่ดินมาแต่มัน
ขี้ฝุ่นมาใส่ฝุ่นควายให้แล้ว จ้ะ
หัวเจ้าหุ่นตัวไปดูเจ้าก็มา
ฝุ่นเนี่ยคนไทยก็ได้ นี่ฮะเพราะว่าหญ้ามันกินไปแล้วนี่ มันเริ่มเสื่อมแล้ว เบิ่งสีมัน
ไปตัน ตันไว้ เอากกสูงๆไปตันไว้ มันจะไป
ไม่เผลอเลย
ไม่ถึง เขาเคยน้องอันอันเด้
ฮะ
ที่อันอย่างก็ที่อัน ผมมันยิกๆนะ ลูกไม่เตือนนะ
โอ้อี
ลูกหลานเจ้านะ
อีอีแต่
เจ้ามันสื่อตัว โอ้ยดินดีได้มีฮอตอันนี้ มันดินดีอยู่
โอเค โอ้ลมฝนมาแล้ว
เอาสิอ้าวเผา
พอแค่นี้ก่อนนะครับลมฝนมาแล้ว
อ้า